สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จ่องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้กำลังจะออกไปซื้อของ พาชมวิวอาบดีนนะเจ้า อากาศร้อนมากวันนี้24องศานะเจ้า รู้สึกเหมือนอยู่เมืองไทยเลย Feel like home. <laughs> Oh, too hot. Darling, too hot, yeah?
No.
Oh, burning, cooking. Very hot. นี่นะเจ้าอากาศของเมืองอาบดีนใน sunny day
Mm-hmm.
Sunday แบ่งปันนะเจ้า แบ่งปันอากาศได้ชมใจกันฮ้อนเต้ฮ้อนว่ะ
Yes.
รถบัสเปิดไฟปิ๊บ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 นะไม่ได้เอาตีกำมาดีหน่อย ได้มาเมื่อยแขน โอ้ฮ้อนแต่ฮ้อนว่ะตึกตรงนี้นะเจ้าจะเป็นที่พักของหมู่นักเรียนนะเจ้าตินักศึกษาที่เปิ่นมาเรียนมหาลัยนี่นะเจ้าโรเบิร์ตกอร์เดนนี่แม่นเนาะ For student, yeah.
Students.
Student accommodation.
Accommodation? Yes, there it is.
เจ้าคนที่มาเรียนแคมปัสนี่แคมหยังก็ห้องหยังก็เธอโรเบิร์ตกอร์เดน
See everybody out in their soft tops today, cars. Roof down.
ถนนอาบดีนนี่จะบ่ค่อยเรียบนะเจ้าคึกคักคึกคัก Look on the road. เออ
Pubs. McDonald's.
เออ The roads in Thailand better than here.
Mm-hmm. Because they bury everything here, drains and everything. It's all under the roads. But we don't have any electrical cable going down the streets.
ว่าถนนเมืองไทยถนนเมืองไทยดีกว่าตีเมืองนอก โดนเปิ่นสวนกับเปิ่นว่าใจแล้วถนนเมืองไทยดีกว่าเมืองนอกแต่อย่างอื่นเมืองนอกก็ดีนะเพราะกะสายไฟบ่ห้อยลงหวันคอนะเออเต้ของเปิ่นเลยสายไฟอยู่ใต้ดินหมดนะเจ้า นี่คือ <laughs> ก็ลืมบอกว่าดิแต่โดนเปิ่นสวนกลับเนี่ยแม่นละเจ้าสายไฟบ้านเมืองเขานี่บ่มีห้อยระยงระยาง มิสเตอร์
The roads are bad, but we don't get
หน้าตี
electric. Zzz. <laughs> People die every year. Nobody.
ชมอุตส่าห์ชมมาอย่างดีเนี่ยเมืองไทยถนนสวยเดินโดนเปิ่นสวนกลับมาเหียสายไฟตั้งเพถนนมั่นฉันสายไฟบ่หวันระยงระยางเออ ไปโตบ่เป็นราคานี่ จบข่าว
Ooh, nice and cozy.
ช้อปปิ้งโอ้ฮ้อนไม่ฮ้อนแต่ละค่ะ อยู่เมืองหนาวเหมือนพอเจออากาศร้อนนี่โอ้โหฮ้อนแต่ฮ้อนว่าเคยสัมผัสแต่อากาศเย็น
Scenery.
When I go back home, I have to buy new umbrella.
Oh, yeah.
<laughs> Umbrella.
Umbrella. I keep the rain off?
Yes.
No, keep the sun off.
Get the sun off my skin. Too hot. หาตีจอดรถกันนะเจ้า ติ๊กตอกไปหาปุ๊ดหาตีจอดโล่งๆปุ๊ดหน้าปุ๊ดนะโล่งๆปุ๊ดจอด You don't have a children go back there.
Oh, God.
See, this is why they go for children.
ขอบคุณที่รับชมนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Channel ของอีแม่ตัวเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย